ว่าจริงๆแตงโมกับแก๊ปเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่ปีสี่แปดอ่ะคือเป็นเพื่อนในมหาลัยด้วยกันแล้วก็
เก่าแก่มาก
มี มีโอกาสแก่มากมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็หลายๆครั้งที่เรามีโปรเจกต์อย่างเงี้ยก็จะคุยกับแตงโมเอ้ยโมมีเสนอไหมจริงๆอ่ะเราแอบคุยกันลับๆอยู่แล้วในเรื่องของงาน
ค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วว่าคราวนี้ก็เห็นว่าปีนี้น่ามีน่าสนใจก็เลยเอ้ยโมปีนี้เรามีลงทุนโปรเจกต์ใหญ่นะ
ค่ะ
ทำไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามโมไป
ค่ะ ก็กลายเป็นเราเป็นผู้จัดละครเหรอคะพี่แตงโม
ก็จริง ๆ แล้วก็เล็งเกี่ยวกับเบื้องหลังมาค่อนข้างนานแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังไม่มีจังหวะและเวลาที่รู้สึกว่าเราจะลงไปทำได้เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอคุยกับแก๊ปแล้ว อ่า plan ของแก๊ปเนี่ยก็จะ ตรงกับช่วงที่โมพอมีเวลาบ้าง แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่โมจะได้ใช้ความคิดของตัวเองด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ได้ใช้ความสามารถของตัวเองด้วย ทำให้แบบได้ ได้เรียนรู้ ทั้ง ทั้งเรียนรู้ด้วย แล้วก็ให้ด้วย
ค่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้างั้นก็คงได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะเริ่มทำสักที
อ่า
ค่ะ
แรกค่ะแรกค่ะ
เออ มองเป็นรูปแบบแบบไหนคะเป็นละครเรื่องแบบไหนอะไรยังไงคะ
เรื่องแบบแบบ
ตอนนี้ทำก็เป็นซีรีส์วาย
เอารูปแบบโดยรวมต้องให้ต้องให้ ต้องให้แก๊ปบอก
คือตอนนี้หลักๆที่โมมาร่วมเนี่ยที่จะเปิดกล้องกับ ไลน์ ที วี เลยนะฮะที่จะ
ค่ะ
on เฉพาะ ไลน์ ที วี เลยก็คือ I am Your King ซีซั่นสองเป็นซีรีส์วายอันนี้ให้โมมา
อ๋อ
ชายชายเลย แล้วก็จะมีเลสเบี้ยนบ้างเล็กน้อยอ่าฮะแล้วก็โมเขาก็มีโปรเจกต์ละครอยู่แล้วอันนี้กำลังอยู่ในช่วงคุยแล้วก็ที่โปรเจกต์ใหญ่ๆเลยที่โมถ่ายกันตอนนี้ก็คือเป็นรายการ
อ่า
Reality Format ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ลงทุนไปสองร้อยกว่าล้าน
อ๋อ โอ้ เป็นยังไงคะพี่โม
ก็อันนี้ อันนี้ต้อง ยัง เรายังบอกไม่ได้เนาะตอนนี้
เออแต่เป็น Reality เป็น Reality
เรียลิตี้ของเราแบบว่า
เออโรตี้
โอ้โห เป็นที่น่าสนใจแน่นอน เพราะว่ามันก็เป็นการค้นหาบุคคลที่
เหมาะ
อืม
เหมาะ
อยู่ใน อยู่ในกระแสตลอดอะ
เออ
ค่ะ
คนที่เรา คนที่เราจะต้องค้นหาเนี่ยเนาะ
เออเออใช่อยู่ในกระแสตลอดแน่นอน
คือสังคมค่อนข้างให้ความสนใจบุคคลเหล่านี้
ค่ะ ค่ะเราลงไปเล่นเองด้วยเลยไหมคะพี่แตง
เออบอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือจะว่าง่ายๆ โมก็มาจากอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่ยังไม่บอกว่ามาจากอะไร
เออเออเออ
อ่า
ต้องติดตามเนาะ
เออ
อ่าแต่จริงๆคือประเด็นว่าพี่แก็ปเปอร์คือลงจริงๆแล้วเนี่ยคู่หุ้นของเราเนี่ยจะเป็นพี่ต้อมอ่าหลายคนก็เลยมองตรงนี้ว่าเปลี่ยนตัวเป็นยังไงอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คือจริงๆต้องบอกว่าตัวผมเองกับพี่ต้อม รัชนีกรเนี่ยเราร่วมงานกันมาตั้งแต่ผมทำละครเรื่องนั้นนะได้เล่นด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็มีลงทุนทำธุรกิจด้วยกันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ประเด็นมันอยู่แค่ว่า
อ่า
มันก็มีการสื่อสารผิดพลาดมาโดยตลอดก็ทำให้มีคนไปพูดในวงการแบบเรียกว่ากว้างขึ้น
อ่า อืม
หาว่าผมเนี่ยไปว่าพี่ต้อมมาตอแหล
อ่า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 
แลดล้านผู้ชายบ้าผู้ชายซึ่งผมแบบ เราไม่เคยพูดในส่วนนี้เลยแล้วก็ผมก็พยายามตอนนั้นผมโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วนะฮะว่า
ค่ะ
อยากก็ใช้คำว่าดารารุ่นใหญ่นี่แหละ
อืม
ก็อยากให้ออกมาตอบก็จะโทรไปหานี่แหละครับ ไม่รับตัดสายตัดสายหมดเลย
อ่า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 
แล้วก็ซึ่งแล้วก็มาพาดพิงคุณแม่อีกว่าแม่หาว่าพี่ต้อมมาเกาะกระแสลูกเขาดังซึ่งจริงๆแล้วผมควรจะเกาะเขาไหมก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าพอเกิดประเด็นอย่างนี้ปุ๊บด้วยความที่โมเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วแต่ผู้หลายคนนะอาจจะไม่ให้รู้
อ่า อ่า อ่า
พอเอาโมมาร่วมคนก็เลยมองว่าผมอะเอาแตงโมเนี่ยมาแทนที่พี่ต้อม
มาแทนพี่ต้อมแบบนี้มีปัญหามากขึ้นไหมอะคะพี่แตงโมเองจะมีปัญหากับ
ค่ะ
เออ
พี่ต้อมไหมอะคะ
อ๋อ โมกับพี่ต้อมจริงๆแล้วก็ไม่ได้สนิทกันนะคะ
เออ
แล้วก็เราไม่ได้ก้าวก่ายในส่วนของการทำงานค่ะ ก็โมเชื่อว่าในสัดส่วนของเราสองคนไม่น่าจะตรงกันสักเท่าไรอยู่แล้ว
ค่ะกลัวกลายเป็นเกาเหลากันเลยไหมคะข้ามรุ่น
อืม
เอ่อ
ไปเลยแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ อืม มัน การทำงานก็คือการทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของโมที่โมเข้ามามัน มันก็จะมี เอ่อ งานเฉพาะของโมคนเดียวอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวสายงานกันสักเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เข้ามารู้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่าแกมีปัญหากับพี่ต้อม
แรก ๆ ไม่ทราบค่ะ <chuckles>
เออตรงนี้คือจริงๆคือตำแหน่งที่ที่ที่แตงโมอยู่นี่คือตำแหน่งของพี่ต้อมไหมอะ
<laughs> ถ้าโดยนัยยะภาพรวมๆเนี่ยถ้าเกิดคนเห็นทั่วไปก็คือใช่
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกพี่ต้อมเขาก็อยู่ในส่วนของแบบซีรีส์ I'm Your King มาก่อนเหมือนกันในซีซั่นแรกแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นทำร่วมกันแต่แค่ว่า
ค่ะ
เราพยายามเจรจาพยายามจะเคลียร์แต่ไม่ได้รับ feedback ใดๆดังนั้นผมก็เลยคิดว่า เราก็คงต้องแบบต่างคนต่าง เรียกว่า ต่างอยู่อะเนาะเอออย่างนั้นไปดีกว่า
เออ แบบนี้คือจะไม่มีการเคลียร์ให้เข้าใจกันเหรอคะ
ผมพยายามเคลียร์แล้วครับโทรไปแล้ว เอส เอ็ม เอส ไปแล้วด้วยว่าโทรกลับหาแก็ปเปอร์ด้วยก็ไม่มีการตอบกลับใดๆผมก็เลยคิดว่าคงจบยุติกันเพียงเท่านี้ถ้าเกิดถามว่าจะร่วมงานกันอีกไหมผมคิดว่าให้ต่างคนต่างเดินสายของใครของมันดีกว่า
ค่ะแบบนี้มี
จะไม่มีอาจจะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะเพราะว่าได้คุยแบบว่าไม่ไม่มีต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
มีอะไรที่พี่ต้อมทำกับเราไปแล้ว แล้วเราจะมีปัญหาไหมในอนาคต
คือจริงๆถามว่ามีปัญหาเพราะว่าผมว่าพี่ต้อมเป็นผู้ใหญ่พอแหละเหมือนกันที่เราเอาโมมาทำงานเนี่ยผมว่าพอมันมี
ค่ะ
part งานที่แตกต่างกันออกไปอ่ะดังนั้นผมว่าวุฒิภาวะสำคัญทุกคนเข้าใจว่าใครทำอะไรหน้าที่แบบไหนแต่คือผมอยากให้มองว่าธุรกิจเป็นส่วนหนึ่งเงินเป็นส่วนหนึ่งก็จริงแต่สุดท้ายแล้วผมว่าผู้ใหญ่โตแล้วอ่ะ อย่างน้อยก็คงผมไม่อยากจะบอกว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กหรือเด็กไปก้าวร้าวทำตัวไม่สุภาพกับผู้ใหญ่ดังนั้น
ค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าเขาอยากจะเคลียร์เองก็โทรมาได้ผมยินดีรับโทรศัพท์นะแต่แค่เขาไม่โทรไม่มีการติดต่อแต่ก็มีการพาดพิงแบบนี้อยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะจะมีเรื่องปัญหากับ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมคะเข้ามาเกี่ยว
หุ้นส่วนอะไรแบบนี้
ปัญหาเรื่องเงินนะครับ
อ่าเรื่องเงินอะ
คือเอาอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอก ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วผมโดนโกงไปยี่สิบสองล้าน ซึ่งเป็นการทำโปรเจกต์แต่ด้วยความว่าถามว่าพี่ต้อมรู้ไหมก็มีส่วนรู้ในส่วนหนึ่งว่าเราเจออะไรมาบ้างจนผมต้องหนีไปบวชประมาณแบบยาวเลยล่ะ
อ่า
ดังนั้นอย่างที่บอกพอกลับมาเนี่ยผมเป็นหนี้คนเดียวผมก็ยอมใช้หนี้คนเดียวทั้งหมดโดยที่ไม่เอาใครเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นคิดว่าถ้าสุดท้ายแล้วผมจะเอาใครเข้ามาร่วมเนี่ยผมจะไม่ให้เขาเดือดร้อนแต่แค่วันนี้เราไม่ได้คุยกันเลยไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรถามว่ายังรักกันอยู่ไหมยังรักแต่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดพูดได้ขอให้สื่อมวลชนเป็นตัวแทนแล้วกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมผิดอะไรผมขอโทษพี่ต้อมรัชนีกรจากใจแต่ถ้ามีอะไรขอให้คุยตรงๆอย่าอ้อมประเด็นอย่าไปพูดกับคนอื่นหรือแม้กระทั่งมาพาดพิงคุณแม่ของผมเองเพราะคุณแม่ไม่เกี่ยวเรื่องนี้เลย
อ๋อ ค่ะแล้วแตงโมล่ะคะมีปัญหาอะไรแบบนี้ทำให้เราสะดวกในการทำงานต่อไปไหมอะคะ
อ่า หมายถึงว่าพอมีเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่า มันคนละส่วนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในเรื่องของเรื่องเก่า โมเองก็ไม่ได้รู้ลึก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมก็ไม่สามารถจะช่วยเข้าไปแก้ปัญหา หรือไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องเก่าได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ณ ตอนนี้โมก็จะมีหน้าที่ของโมที่โมจะทำประโยชน์อะไรให้แก๊ปได้มากที่สุดกับรายการได้มากที่สุดหรือว่าการเป็นผู้จัดร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามันมีหน้าที่ที่โมจำเป็นที่จะต้องทำโมขอโฟกัสแค่ตรงนั้นเองอะค่ะ ในเรื่องของปัญหาโดยส่วนอื่นเนี่ย ในส่วนที่เอ่อมันไม่ได้เกี่ยวกับโมอะไรเงี้ยโมก็ต้องขออนุญาตที่จะปล่อยวางตรงนั้นทิ้งไว้ <laughs> แล้วก็รับรับผิดชอบในส่วนของงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะสุดท้ายพี่ สุดท้ายพี่แก็ปเปอร์ดีกว่า มีอะไรฝากให้พี่ต้อมไหมคะ
ก็เอาเป็นว่าตลอดระยะเวลาที่เราร่วมงานกันมากับพี่ต้อมนะฮะแก๊ปในฐานะที่เราเคยรักกันมากในวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมผิดอะไรอันเนี้ยผมต้องขอโทษจากใจจริงๆผมไม่เคยรู้สาเหตุเลยว่ามันคืออะไรแต่ณวันนี้ถ้าเกิดมีโอกาสกลับมาคุยกันได้ก็ขอให้แบบว่าหันมาพูดคุยกันตรงๆว่ามันเกิดอะไรอย่าฟังจากปากบุคคลอื่นผมไม่รู้ว่าบุคคลที่สามที่พี่ต้อมรู้จักเนี่ยเป็นใครทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรแต่อย่างน้อยผมยืนยันนะครับว่าเรื่องการโกงเงินทุจริตหรืออะไรกันเราไม่เคยมีปัญหากันมีอะไรขอให้คุยกันตรงๆแต่ถ้าวันนี้ได้เจอกันคงพูดคุยกันได้ปกติแต่ถ้าเกิดฐานะการร่วมงานผมต้องขอเบรกไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผมขอเริ่มงานใหม่ปีนี้กับโมก่อนดีกว่าเพราะว่าเราใช้เวลาเกือบครึ่งปีตลอดเลยใช่
แล้วโปรเจกต์ที่ว่านี่คือจะเริ่มเมื่อไหร่จะอ่าจะมี
อ่า
กรกฎา
ได้เห็นเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
กรกฎา
จะได้เห็นเป็นละครเป็นแบบซี
ซีรีส์ก่อน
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 เพราะซีรีส์เรื่องนี้โมเป็นผู้จัดก่อนก็ได้ทำซีรีส์ก่อน on กรกฎา
ค่ะ
แล้วก็มีรายการท่องเที่ยวกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี้ยเราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่า format ใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดปลายปีประมาณกันยาตุลาพฤศจิกาที่จะออกอากาศเป็น format ที่ใหญ่แล้วก็แน่นอนว่า commentator คนนี้แซ่บแน่ๆฮะโมเรา
อันนี้คือวางวางตัวนักแสดงวาง character ของคณะกรรมการไปบ้างหรือยังคะ
วางแล้วแล้วโมก็เป็นคนดูด้วยส่วนหนึ่งต้องถามโมเรื่อง
เรียบร้อยหมด
อ่า
คณะกรรมการเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเลย
อ๋อจริงเหรอคะ
อันนี้หมายถึงรายการหรือว่าซีรีส์รายการใช่ไหมคะรายถามว่าอะไรแล้วนะคะ
เนี่ยนะ อืม เรียลลิตี้เรียลลิตี้
เป็นเออเรียลิตี้ที่เราได้เป็นคนหนึ่งใน commentator
ค่ะ ค่ะ
เออ
คำถามคือ
มีแบบว่ามีเปิดเบยเป็นคณะกรรมการคนอื่นที่มีแบบขอรายชื่อนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีคนอื่นไหมอ๋อมีใครบ้าง
มีใคร
อ๋อ
อ๋อ
บ้าง
คนนี้จะมาเป็นคอมเมนต์น่ะเหรอ
ใช
เออ
ตอ่นนี้ก็ยัง
ตุ๊กตาไว้นะ
ใช่ๆยังยังไม่ลงตัวนะคะว่าเขาจะตอบรับกับเราหรือเปล่า
ซึ่ง
แต่ก็มีเล็งๆไว้รุ่นใหญ่ก็หลายคน
อ่า
ค่ะ
แต่รับรองแซ่บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แซบ แค่ดูคนนี้ก็รู้แล้วฮะว่าต้องแซบ
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ